ก็มาเรื่องพ่อสุด อ่าเมื่อกี้มีคนถามเรื่องพ่อผาง พ่อผางเหรอ
ในถุงในถุงนี้ไงถุงนี้ต้นถุงอ่ะ
เหรอ
ที่ซื้อมาต้นถุง
ใช่ไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูโหคอนเทนต์พระบ้านผมก็ นะ ผมก็เช่าพระบ้านทั้งวันอ่ะเดี๋ยวดูถุงนี้มีอะไร บางคนถามว่าพ่อผางบล็อกนิยมบล็อกไหนแล้วคุณจะสนใจบล็อกนิยมทำไมอ่ะ อ่ะผมอ่ะเป็นมนุษย์โรคจิตอย่างหนึ่งคือผมศรัทธาผมไม่แยกบล็อกไง อ่ะคุณถามว่า เนี่ยพ่อผาง นะครับ นี่ผมเช่าพ่อผางอ่ะคุณมีมาเท่าไหร่อ่ะ ผมเช่าหมดเลย แล้วผมอ่ะไม่เคยเศร้าเลยกับนิยมไม่นิยม เพราะผมศรัทธาหลวงพ่อผมซื้อที่ทันหลวงพ่อ หรืออาจจะเป็นเพราะผมซื้อแล้วไม่ได้หวังขายไงผมก็เลยไม่เครียด คุณนึกออกไหมฮะคือผมไม่ได้ซื้อแล้วหวังขายผมก็เลยไม่เครียด เอาโอพ่อผางรถอยู่ไหนหยิบมาสิ เมื่อผมรู้ว่าพ่อผางเนี่ยใช้แล้วรวย นะเห็นไหมครับ ผมซื้อพ่อผางเนี่ย ผมไม่เคยเครียดเลยว่าบล็อกไหนนิยมไม่นิยม เพราะ เปิดราคามาผมรับไหวผมก็ซื้อ ลูกอมรอแป๊บหนึ่งอ่านะครับเดี๋ยวจะรู้ที่ไหนกัน อ่า ใช่นั้นอยากเห็นว่าพ่อผางมีเยอะขนาดไหนเดี๋ยวรอเจ้าโอแป๊บหนึ่งคือถ้าคุณซื้อแล้วคุณบางครั้งอ่ะไม่ได้ซื้อด้วย เครียดอันไหนนิยมไม่นิยมคุณลองเล่นเหมือนผมไหมล่ะ นะศรัทธาโดยที่ไม่ต้องสนใจบล็อกนิยมหรือไม่นิยมอ่ะ หลวงพ่อเสกเหมือนกัน นะ บล็อกไหนคนซื้อแพงขายสิครับ นะก็เอาบล็อกที่คนไม่ค่อยซื้อแต่เรารู้ว่าท่านหลวงพ่อแขวนสิครับ เพราะผมรู้จักคนที่แขวนพ่อผางเหรียญไม่เล่นเลย เหรียญละร้อยสองร้อยแล้วรวยไปมหาเศรษฐี ผมจึงบอกว่าพุทธคุณน่ะมันไม่ได้ถูกกำหนดโดย คำว่าราคาของพ่อค้า ทุกวันนี้เล่นคุณเล่นพระไม่มีความสุขเพราะอะไร เพราะคุณซื้อหวังขายหรือคุณยังไม่ทันได้ซื้อเลย คุณไม่ได้สนใจด้วยว่าประวัติหลวงพ่อเป็นยังไงบวชเมื่อไหร่เรียนกับใครมาหลวงพ่อเก่งยังไงคุณไม่ได้สนใจเลยคุณสนใจแค่ว่าเขาเล่นยังไง คุณก็เลยไม่มีความสุข นะ ใช่ผมจะบอกว่าเวลาผมซื้อพระผมมีความสุขตั้งแต่ผมจ่ายตังค์คือผมจ่ายตังค์สิ่งที่ผม รู้ในศรัทธาและอยากได้ก็จบผมไม่เห็นเครียดเลยครับว่าอันไหนนิยมไม่นิยม จบไหมฮะผมเก็บพ่อลีเป็นสิบปีเนี่ยทุกวันนี้ใครจะมีประเด็นดราม่าพ่อลีพ่อสุดผมก็เฉยๆนะผมผมผมรู้ว่าผมแบบนี้ของผมแท้คุณก็เอามาขายผมสิ ผมก็ซื้อแล้วผมก็ซื้อตลอดด้วย ใช่ไหม อ่าอย่างพ่อสุดเนี่ย นะครับ ราคาขายคุณเป็นคนตั้งครับ ไม่ต้องถามผมว่าผมซื้อเท่าไหร่ คุณอยากขายเท่าไหร่คุณศรัทธามากคุณก็เรียกแพง คุณอยากขายคุณไม่ศรัทธาคุณก็เรียกถูกๆเวลาเอามาขายผมผมเห็นพระ ราคาที่คุณเรียกมาผมศรัทธาถึงไหมถึงผมก็ซื้อ ถ้าผมศรัทธาไม่ถึงผมก็ต่อลง แค่นั้นง่ายๆไอ้พวกตั้งราคารับซื้ออ่ะมันไม่ซื้อจริงหรอกครับ แต่คนซื้อจริงอ่ะเขาไม่ตั้งราคารับซื้อหรอกครับ แล้วเขาก็จะนะต่อรอง มีตัวเลขให้คุณทุกอย่าง ไอการประกาศรับซื้อเนี่ยมันมีมันมันมีซื้อประกาศเพื่อปั่นกระแส ประกาศเอาหน้า แต่คนซื้อจริงอ่ะเขาจะมีของให้โชว์ให้ดู อ่าว่าแบบนี้เขาเก็บอยู่นะอ่าคุณเอามาขายเขา เขาซื้อแน่นอนง่ายๆครับพระเป็นของคุณเนี่ย มันเหมือนคุณมีที่แปลงหนึ่งอ่ะ คุณหวงมากมรดกพ่อแม่คุณก็เรียกแพงไป แต่ถ้าคุณจะเป็นใช้เงินละคุณร้อนตังละคุณก็เปิดถูกหน่อย คนที่เขาซื้อก็เหมือนกันเขาดูว่าถูกใจเขาไหมถูกใจเขาก็ซื้อแพง เขาไม่ถูกใจเขาก็ต่อรองหน่อย แค่นั้นแหละครับมันเรื่องราวของนะความศรัทธาล้วนๆเกี่ยวกับพระเครื่อง เพราะสุดบล็อกนี้ทำไมผมจึงซื้อบล็อกนี้คุณเอา เอ บี ซี มาขายนะผมไม่ซื้อด้วย อันนี้คือพ่อสุดใช่ไหม
เขาสุดเขาพางานครับ
เพราะเพราะบางหาแป๊บนึง เนี่ยพ่อสุดเนี่ยเฉพาะผมเก็บพ่อสุดไว้เนี่ย กี่บล็อกอะ อันนี้รูปพ่อสุด ซื้อเท่าไหร่ผมก็ไม่ขาย คำว่าศรัทธาไง มันไม่ใช่ปากบอกว่าศรัทธา นะแต่ไม่เคยเก็บเลย ขายหมดอย่างเดียวเลยศรัทธา
นี่
อ่ะพอผางอ่ะนี่ อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมศรัทธาหรือเปล่าอ่ะ
ไม่อยากรู้เรื่องวงแต่นิยมต้องซื้ออย่างเดียว
ผมไม่อยากรู้ครับ
มีหนังสือปุ๊บไม่รู้ซื้อหายไหนแล้ว
ผมไม่อยากรู้เลยว่าพ่อผางบล็อกนิยมเป็นยังไง นะครับผมซื้อเนี่ยผมยังไม่เคยเปิดดูเลยครับ แล้วถามว่าผมซื้อพ่อผางไหม แหม่ ถ้าลื้อมานับก็ไม่รู้ว่ากี่เหรียญนะนะ ยังไม่รวมแต่ละถุงอย่างอื่นอีก
ของก็เยอะของก็ซื้ออย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวถามไปทีแล้วอมเดี๋ยวผมพาไปดูฉะนั้นเนี่ยพ่อผางเนี่ยผมไม่เห็นเครียดเลยครับอันไหนบล็อกนิยมไม่นิยม นะ เนี่ยนี่เห็นไหม ผมขอแฟนเพจไว้วันนั้น เนี่ยผมไม่รู้เลยอันไหนนิยมไม่นิยมครับ แล้วไม่ได้ซื้อแบบที่หลังปีหนึ่งสองอย่างเดียวด้วยนะซื้อทุกอย่างที่เป็นพ่อผาง เนี่ยทุกอย่างที่เป็นพ่อผางอันนี้พ่อแพร อันนี้ พ่อผางอะไรเป็นพ่อผางผมซื้อหมด ใช่ไหมฮะฉะนั้นผมผมไม่เครียดครับว่าอันไหนนิยมไม่นิยมนะ ครับ นะอ้าวคราวนี้พอสุดอย่างเงี้ย จริงๆผมบอกว่าส่วนตัวผมไม่ซื้อ A B C D ผมผิดไหม ถามว่าทำไมผมไม่ซื้อ A B C D ไม่ซื้อแพงครับซื้อถูกซื้อก็ขาย เพราะมีแบบนี้ ให้ผมใช้ อ่าแล้วถามว่าทำไมผมจึงใช้แบบนี้ ก็แบบนี้ผมไปหาประวัติมาเอง นะ พันเอกพิเศษสองท่านอย่างเงี้ย เล่าให้ฟังว่ารับกับมือพ่อสุด แล้วเหรียญแกก็มีด้วยรับกับมือพ่อสุดตอนที่พ่อสุดมาเสก วัดดอนสลาวบ้านโป่งปีสองศูนย์ ป๋าดำป๋าสิทธิ์เป็นกรรมการตัดสินพระเครื่องโต๊ะสมุทรสงคราม รับมาจากวัดบางคนทีใน อาจารย์ตีตอนนั้นเป็นรองเจ้าอาวาสนะเป็นธุระไปเอามาจากวัดกาหลงพ่อสุดมอบให้ มอบมาให้กับหลวงพ่อหลา หลวงพ่อหลาเป็นศิษย์น้องพ่อสุด นะพ่อหลาวัดบางคนทีใน นะหลวงพ่อหลาเป็นเจ้าอาวาสตอนนั้นอาจารย์ตีเป็นรองเจ้าอาวาส นี่นะต่อมาอาจารย์หลามรณภาพอาจารย์ตีก็ขึ้นเป็นเจ้าอาวาส ผมได้คุยกับลูกชาย ของหลวงตาจง รู้ว่าหลวงตาจงเนี่ย นะฮะเป็นธุระในการจัดสร้างเหรียญนี้ให้หลวงพ่อสุด เอาไว้แจกลูกศิษย์ ฉะนั้นคนที่ได้รับเหรียญจากมือหลวงพ่อสุด มักจะเป็นเหรียญบล็อกนี้ครับ
แล้วที่ยิ่งกว่านั้นอะไรไหมผมไปถามเซียนที่เคยเดินพระมาอายุสี่สิบสามสิบขึ้นไป
เขาเขาเล่น
เขาบอกแท้หมดทุกคน
ไอโอกูเนี่ยเล่นพระมายี่สิบกว่าปี
เออ
สมัยก่อนเนี่ยบล็อกขี้บุหรี่เนี่ยยังแยกกันไม่เป็นเลย เอ บี ซี เกี่ยวติดไม่ติดอย่างเดียวเซียนโบราณเนี่ยเกี่ยวติดไม่ติด
อืม
ขี้บุหรี่แปดร้อย ไม่ขี้บุหรี่สามร้อย รู้ว่าเพราะอะไร
เพราะ
เหรียญน่ะ เอ บี ซี ขี้บุหรี่น่ะมันเป็นเหรียญจองเสียตังค์
อืม
แต่เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญแจก
น่าจะมีเยอะกว่านะใช่ไหม
อ่าเป็นเหรียญแจกฟรี พระที่ผมหาประวัติเจอเนี่ย ผมต้องรอให้ใคร มาอนุมัติหรือรองรับชี้นำว่าเงินผมจะต้องจ่ายซื้ออะไรผมจ่ายซื้อสิ่งที่ผมรู้ แล้วคุณเห็นไหมเหรียญบล็อกเนี้ยบางเหรียญถูกแขวนจนสึกเหี้ยนเลย
อืม
เมื่อผมผมรู้ประวัติคนขายพระที่เป็นแอดมินกลุ่มหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เคยรับเหรียญหลวงพ่อสุดตอนนั้นไหม เกิดทันไหม
เคยเดินสนามเปล่า
แต่คนที่รับจากพ่อสุดเนี่ย ที่เจอพ่อสุดตัวจริงๆเนี่ย นะ เขานะเล่าประสบการณ์ให้เราฟังเนี่ย ผมจะเชื่อใคร เล่นขายโอเคคุณก็เล่นแบบที่เขาขาย แต่มีแบบนี้ให้แขวน ซื้อแบบนั้นเหรียญละแสนซื้อแบบนี้เหรียญละพันห้าสองพัน อ้าวไอเหรียญละแสนก็ขายสิครับแขวนก็แขวนแบบนี้ไง ความคิดแบบนี้ผมผิดไหม เออแต่ถ้ามาเถียงเรื่องแท้เก๊มาเถียงกันในพระ อ่าว่าเหรียญเนี่ยนะนิกเกิลตรงยุคไหมตัวตัดตรงยุคไหมมันมีการจัดสร้างจริงไหมคนที่รับจากหลวงพ่อมีตัวตนมีชีวิตอยู่ไหม นี่คือเถียงแท้เก๊ในตัวพระ เออแต่ถ้ามาตีเหรียญแบบนี้เก๊เหรียญมันมีมาก่อนหนูเกิดอีกลูก แล้วหนูรู้ได้ไงว่าเก๊ ไปฟังเขาเล่ามาและไอ้คนเล่าเกิดทันไหมลูก แล้วมันได้เห็นอะไรเยอะมากมายกับประเด็นเรื่องหลวงพ่อสุดคือการ make sense แบบหน้าด้านๆเช่น เนี่ย ไปใช้ location วัด แล้วก็พากันมาบอกว่าเหรียญนี้เก๊หรือไปเอาคนขับคนมาอ้างตัวเป็นคนขับรถหลวงพ่อ อายุหกสิบ ก็ต้องเกิดปีศูนย์สี่
เจอ
อ่าปีศูนย์สี่พ่อสุดออกเหรียญปีหนึ่งเจ็ด นะอายุสิบสามขวบขับรถได้ไหม
เนี่ย
แล้วพ่อสุดเนี่ย ปีหนึ่งเจ็ดวัดมีรถไหม
เจอยัดย่าม
คุณเห็นไหม บอกเหรียญแบบนี้เก๊มีคนทำเก๊น่ะลงทุนทำเก๊เอาไปใส่ไว้ในย่ามหลวงพ่อให้หลวงพ่อแจกฟรีเพื่อ ไอ้วาทกรรมผมถือว่าเป็นวาทกรรมอุบาท ไอ้เรื่องแบบนี้แล้วถามว่า แต่งสีตีไข่แบบนี้มาเพื่ออะไร ไอ้เหรียญที่เล่นกันอยู่มันก็ไม่ได้กระเทือนอะไร ก็เล่นกันไปอ่าแต่ไอ้แบบเนี้ยคนที่เขารับมากับมือเนี่ยเขาก็ยังแขวนได้ หรือมันเป็นแต่ละวาทกรรมที่ว่า ถ้าจะซื้อแพง ต้องซื้อจาก ใครบางคนเท่านั้น ถ้าพระไม่ได้อยู่มือในใครบางคน จะถูกตีเป็นเก๊ คนจะอยากได้พระต้องเตรียมเงินแสนเงินล้านไว้ตามความพอใจที่คนนั้นจะเรียก แบบนั้นจึงจะเรียกว่าพระแท้ มันเป็นแบบนี้ไหม ในวงการพระปัจจุบัน แต่ผมบอกเลยมันเป็นเรื่องของพ่อค้าแล้วก็ร่างทรง เขาเรียกว่าพวกลวงโลกอ่ะ แต่เซียนพระจริงๆเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดพี่น้องเซียนพระของผม หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการจริงๆเขาไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ นะครับไม่มีการมาบอกอันนั้นเก๊บอกอันนั้นแท้ คุณเคยเห็นไหม เคยเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการไหม ว่ามีผู้ใหญ่ท่านไหนมาตีอันนั้นเก๊อันนี้แท้เคยมาเป็นแอดมินกลุ่มไหมผู้หลักผู้ใหญ่อะ แอดมินกลุ่มทุกวันนี้มีกลุ่มไหนเป็นกรรมการตัดสินโต๊ะสมาคมมั่งดีกว่า เออ มีแอดมินกลุ่มกลุ่มไหนมั่งพระเครื่องเนี่ยที่เป็นกรรมการตัดสินของสมาคม ที่มาใช้ตัวหนังสือว่ากลุ่มผมมาตรฐานเนี่ย แอดมินกลุ่มคนก่อตั้งคนไหนเป็นกรรมการสมาคมมั่ง แต่พอเวลามีเรื่องมีราวอ้างลองขึ้นสมาคมดูสิไอผมมาขึ้นได้แน่ แต่ไอคุณน่ะเคยขึ้นหรือเปล่า ผมไม่ค่อยโอเคกับการรังแกพระแท้ก็เข้านั่นเองครับ ใช่ นะ อ้าวนะครับ ฉะนั้นก็อย่างผม นะผมรู้เรื่องราวของพระบล็อกนี้ผมก็ซื้อบล็อกนี้ผมคงไม่ผิดนะ นะครับหลวงพ่อเรียนจากใครยันตะกร้อมาจากไหนยังตอบไม่ได้แล้วว่าคือไม่รู้เลยดีกว่า คือการเป็นสายตรงเนี่ยไม่ใช่ลุกขึ้นมาซื้อพระหลวงพ่อมาขายก็คือสายตรงนะ สายตรงคือคนที่เก็บ พระหลวงพ่อบ้าง เก็บประวัติเก็บพระหลวงพ่อถามอะไรบอกได้หมดนั่นคือสายตรง ไม่ใช่ว่าคนที่ลงสร้างเพจขึ้นมาเพื่อขายหลวงพ่อแล้วบอกฉันคือสายตรงอันนั้นพ่อค้า อ่ะโอเคนะครับ อ้าวฉะนั้นโมสุด เนี่ยผมมีสองเหรียญอ้าวใครอยากได้แบ่งให้เหรียญหนึ่ง แค่นั้น อัปปาก้าจุบนิกเกิลตามข้อมูลสร้างห้าร้อยเหรียญ ข้อมูลนี้ใครบอกไปถามพี่มดแม่กอง นะนะไปถามป่าสิทธิ์ได้ ไปถามพี่โรดแมนจูก็ได้เพราะพี่โรดเนี่ยใช้ประหลัดขิกอาจารย์หลา เจ้าอาวาสและบางคนทีใน อ่ะพอสุดมีสองเหรียญผมก็เก็บไว้เหรียญหนึ่งให้คุณเหรียญหนึ่งอัปปาก้าชุบนิกเกิล อ่านะ เอาเหรียญอีกเหรียญหนึ่งให้ สองพันห้าร้อย บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป อัปปาก้านิกเกิลถ้าเป็นหนึ่งเจ็ดบล็อก A ก็ต้องสักแสนแปดแล้วมั้ง แต่ผมบอกนะยืนยันว่าถ้ารับจากมือหลวงพ่อ เป็นเหรียญบล็อกนี้ คุณไปถามคนที่รับจากมือหลวงพ่อเลยว่าหนึ่งเจ็ดอ่ะบล็อกไหนที่รับจากมือหลวงพ่อบล็อกนี้ครับ อ่ะ สองพันห้าร้อย บาทเรียบร้อยครับ มีเหรียญเดียวครับคนที่ได้ไปคือพี่
ขายซื้อเลยขายซื้อเลย
แอดมินขานนี้
พี่ไป
ไปหาเก็บกัน ผมบอกเลยไปหาเก็บเลยนะครับแล้วหาไม่ได้ด้วยนะ
ชาตรี โฮ
พี่ชาตรี
ติดต่ออีกบล็อกด้วยนะครับที่ติดพักเราครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหเท่าไหร่เท่าไหร่อ้าวก็ มีกี่เหรียญมีเหรียญเดียวให้เหรียญเดียว เนี่ยผมบอกเนี่ย นะครับคือเอาง่ายๆผมเปิดเผยข้อมูลเนี่ยคนที่ให้ผมเปิดเผยมอบรูปอะไรเงี้ยผมมาไปที่ระลึกอะนะครับ อ่ะพอสุดวัดกาหลงผ่านไป มีเหรียญเดียว ให้เหรียญเดียวอ่ะเห็นไหมรออะไรล่ะครับคนที่นะครับมีพระบล็อกนี้อยากขายคุณก็ลงขายดีครับส่งมาหาผมก็ซื้อหมดทุกเหรียญ อ่ะเอาจริงๆเนี่ยใครอยากได้เหรียญพ่อสุด โอมีเนื้อทองแดงไหม
พอมีแต่ต้องเร็วนะคนที่จะเอาอ่ะเพราะว่ามีไม่กี่เหรียญ
อ้าวใครอยากได้นะครับ เนื้อทองแดง มีโค้ด
จะจะสวยหรือเปล่าเดี๋ยวแบ่งได้นะ
ครับมาเลยครับโตเต๋อ่ะรูปพ่อสุดนี่เนื้อทองแดงมีโค้ด ใครจะเอานะผมให้ คุณปิดกันในเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
มีไม่เยอะนะโน้ต
ผมผมกับละโอ
นะ
ชุดนั้นที่เหลือเนี่ยกับนะฮะเจ้าของเขาเนี่ยสองร้อยเหรียญเนี่ย นะครับผมกำลังจะไปเอานะครับเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป ใครเอาพิมพ์ปิดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ เนี่ยเหรียญยังมาไม่ถึงเลยนะแต่ตกลงนะครับ นะตกลงจบให้เรียบร้อยนะพรุ่งนี้ผมขึ้นไปรับเหรียญให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครเอาพิมพ์ปิดมา
แบบนี้แบบนี้ ใช่ไหม
เอาเป็นว่าที่ผมไม่เหลือแล้วคุณคิดดิหนึ่งพันห้าร้อยบาทใครเอาพิมพ์ปิดไปพรุ่งนี้ผมไปเอาให้ นะ นะครับ รับประกันไหมคนรับมันคืออะไรอะครับคนที่รับกับมือเนี่ยเขามีชีวิตอยู่ครับเขามีคลิปวิดีโอฮะ นะครับ คือมันไม่ต้องอะฮะคือไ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 อข้อมูลที่บอกว่าแท้เนี่ยมันมีจน มันมีจนไม่รู้จะชัดเจนยังไงอะมันอยู่ที่ว่า สมองจะรับหรือไม่รับเท่านั้นนะ นะครับ แต่ผมให้คุณไปถามนะว่าคนที่รับกับมือหลวงพ่อสุดอะเหรียญหนึ่งเจ็ดอะบล็อกไหน ทำไมผมจึงกล้าพูดว่าเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ยให้ไปถามว่าคนที่รับกับมือหลวงพ่อเนี่ยเหรียญบล็อกไหน อ่ะพอใส่ไข่ปลาแล้วนะครับ พันห้าร้อยบาทเฉพาะผู้ที่นะลงชื่อไว้วันนี้ที่เหลือนะครับไม่รู้เมื่อไหร่จะให้ นะครับก็คือผมซื้อขนาดนี้ผมคิดว่ามาอีก สองร้อยเหรียญเนี่ยผมจะซื้อหมดไหมล่ะ ถามว่าผมอยากขายพันห้าไหมบล็อกเอเหรียญละแสนอย่างเงี้ย นะครับเอาว่านะแฟนเพจที่ฟังกับผมวันนี้แล้วชื่นชอบอ้าวเราแบ่งกันไปนะครับ พรุ่งนี้ผมไปรับเหรียญ อ่ะไปคนถามผมบ่อยเยอะมากแล้วว่าลูกอมที่ไหน อ่านะครับคือผมถามว่า คนที่รับกับมือหลวงพ่อสุดเหรียญบล็อกไหนยังไม่รู้ยังไม่ต้องแสดงความเห็น ไปถามก่อนเออแล้วถ้าถามแล้วไม่ตรงกับที่ผมบอกค่อยกลับมาแสดงความเห็น พร้อมกับเอาเหตุผลมายืนยันว่านะครับ นะไม่ใช่บล็อกนี้เออเนี่ยมาคุยกันหลังจากที่คุณเนี่ยไปหาข้อมูลมาแล้ว แต่ผมเนี่ยหาข้อมูลมาแล้วจึงบอกว่าลองไปถามดูซิว่าคนที่รับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจากมือเวลาหลวงพ่อสุดไปเสกเนี่ยไปเสกกับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยที่อยู่ในย่ามหลวงปู่เนี่ยเป็นเหรียญบล็อกไหนแค่นั้นเองครับ